เออเป็นหัวตายอีทให้ผูตจัดจซาหยหั่นโลน้ำตกหมูจ้าวันนี้เราจะทำน้ำตกหมูนะใส่พริกนะคะที่กะตำลงไปข้าวคั่วข้าวคั่วและน,นี้นะนี่ต้นหอมผักชีแล้วก็หอมแดงแล้วก็จะมีพริกหั่นนะคะใส่ลงไปตอวน,นี้ก็มะน,นาวอ่าใส่มะน,นาวนะ อ<ส>อ่นคนนะคะอันนี้เราใช้เนื้อหมูที่เราย่างสุกแล้วนะคะแล้วก็กลับกระเพาะหมูนะเราใส่กระเพาะหมูลงไปด้วยชิกคอน่าวดนะบบวตรสาวโต้ซ่านี่หนุ่มอดจี้เอจาวตุ้มบวกเย็ดเจ็ดตุ้มซี้เย็ดเจ็ดว่าตุ้มบวกโ้โดังกับกิ๊ฟใส่ริกดไหม เอาพริกรลบกไหมเดีย๋ยวไม่ทำแต่จะใส่ก็ได้น้ำน้ำปลาหนึ่งมาเพื่จะใ้น้ำปาลา,ปปาลผมนัวเนาะใส่ผมนัวคนให้เข้ากันนะคะ kim tế Hãy rồi xem mà Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ